เครื่องนี้นะครับเป็นของคุณต้อมวิเศษครับจากมหาสารคาม รุ่น เอ เอ็น เอส ซี ไอ ขีด Eco ขีด สี่พันสอง ครับเครื่องใหม่ๆเลย นี่ยังไม่ผ่านการแกะนะครับ เป็นของปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนเมษา คิว ซี เขียนจดหมายมาด้วยนะครับนะขอความกรุณาตรวจเช็คและซ่อมเครื่องอินเวอร์เตอร์ Anern รุ่น Eco สี่พันสอง นะครับ อาการเสีย On Breaker เอ ซี In ร่วมกับปิด ผสมไฟขาเข้า พี วี ครับพร้อมกัน ก็คือนี่ครับไดโอดปิด ลืมตัด เอ ซี In ทำให้ช็อตครับทำให้ไฟช็อตไฟฟ้าดับทั้งบ้าน On Breaker เอ ซี In แล้วขึ้นเตือน บี พี ครับ บี พี ถ้าไม่มีแบตก็คือปกตินะครับ บี พี คือไม่มีแบตเตอรี่ หรือว่าแบตเตอรี่ตัดครับ เอาเบรกเกอร์ลงทั้งแบตและ เอ ซี in แล้วเอาเบรกเกอร์แบตขึ้นใหม่ แล้วได้ยินเสียงช็อตจากด้านใน เปิดเข้ามาแล้วครับ โอ้ยางใหม่ครับ ฝุ่นยังไม่ทันได้เกาะเลย พังเสียแล้ว กลิ่นไหม้อย่างรุนแรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะช็อตอะไรตรงไหนนะครับ แต่เห็นเศษ ไอ จี บี ที กับ มอสเฟต นะตกอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีรอยไฟแลบตรงนี้เดี๋ยวต้องรื้อดูครับ ระเบิด ระเบิดทั้งหมดเลย อีกฝั่งด้วยครับ ไอ จี บี ที เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ มาดูที่จุดนี้นะครับ นี่นะครับ คิว หกสิบ กับ คิว หกสิบเอ็ด หายครับ หาย มีรอยดำๆครับ เหมือนระเบิด ถ้าว่าร้อนแล้วมันหลุดเองก็คงไม่ใช่ครับ เพราะว่าเขาจะติดกาวมาด้วย ตัวทรานซิสเตอร์ เอส เอ็ม ดี ครับ ตัวเล็กๆครับ เท่าๆกับตัวไดโอดสามขาครับ อยู่ใกล้ๆกัน หลุดไปได้ยังไงครับ ไม่เคยเจอนะครับ แต่มันน่าจะระเบิดครับ แล้วก็หลุดกระจายไปเลย ไล่เปลี่ยนตัว C ตัว R ทรานซิสเตอร์ ไดโอด ซีเนอร์ไดโอด ตัวที่ไหม้ที่เสียวัด character อะไรต่างๆครับ เข้าสู่ภาวะปกติ แต่เจออาการถัดไปนี้นะครับ ก็คือเปิดสวิตช์ เปิดแล้ว ขึ้นแป๊บเดียวแล้วดับครับ ก็จำเป็นได้แกะอีกรอบนึงนะครับนะครับ มาลองกันอีกรอบครับ เปิด ดูสัญญาณครับ สัญญาณมาสวยครับ ในด้าน ดี ซี to ดี ซี อันนี้มันชุดเดียวกันนะครับ จะขนานกันทั้งหมด ห้า ตัว ย้ายมาอีกชุดหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งของหม้อแปลงครับ เปิดครับ ดู อ่า สวยครับ สวยงาม วัดฝั่งนี้ เปิดครับ อ่ะ มาแล้วครับ ย้ายมาฝั่ง ดี ซี to เอ ซี นะครับ เปิด ได้ละ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ มีอยู่สี่ตัว เปิดไหมครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ สอง สองตัวบนครับ จะไม่ใช่ความถี่ ห้าสิบ ครับ ครับ อะไรเป็นกองเลยนะครับ ยังไม่รวมชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ มีมอสเฟตตัวเล็กๆครับ ไดองไดโอด ตัว อาร์ ตัว ซี อะไรอีกครับ แล้วก็นี่ถอดออกมาทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ ไปทั้งหมด สิบ ตัว เดี๋ยวก็เปลี่ยน สิบ ตัวครับ เป็นเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์สูงกว่าเดิมครับ จากเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ นี่ แปดสอง เอช หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เบอร์ใหม่ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์ครับ ไปแล้วครับ ห้า ตัว ที่จริงมันเสียสลับกันนะครับ ผมย้ายตัวที่ดีนะครับ ลงไปข้างล่างครับ ให้มันเต็ม สี่ ตัว แล้วก็ตัวหน้าเสียไปทั้งหมดแล้วนะครับ ห้า ตัวครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ใหญ่เข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับ สายพัดลมนะ หน้าจออะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบเบื้องต้นนะครับ ก็เปลี่ยน ไอ จี บี ที ไป ห้า ตัวนะครับ มอสเฟต สิบ ตัว เป็นเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เอาเผื่อไว้ ไปกด อา ก่อนนะครับ จ่ายไฟ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ห้า แอมป์ เบื้องต้นก่อนนะครับ ปิดไฟในห้อง เปิดเครื่องครับ มาละ สองร้อยสามสิบ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ เอส บี ยู สามสิบ แอมป์ เอ พี แอล ข้ามไปนะครับ ตั้งตัด สี่สิบห้าจุดห้า อ่ะ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ยี่สิบหกจุดห้า ก็ใช้ทั้งไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอาโซลาร์เซลล์ชาร์จนะครับ นี่ ผมว่าถ้าตั้งแบบนี้นะครับ ใช้แบบผสมไฟอย่างที่ว่านะครับ ช็อตแน่นอนครับ เอาละ ก็มีเท่านี้ ถือว่าเครื่องทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทดสอบกับแบตเตอรี่ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์กันอีกทีหนึ่ง เอาละ ไปนอนได้ครับ ตอนนี้จะเที่ยงคืนละ